ดวงประจำเดือนสำหรับ ในเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคม ไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนถ้าหากว่าท่านใด เกิดอยู่ในช่วงนี้ก็เข้ามารับฟังกันได้ จากคลิปของเราเรามีคำตอบให้ท่านได้รับฟังกัน ในช่วงของเดือนนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนั้นดวงของท่านจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้ ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงาน ในช่วงระยะนี้ท่านระวังการทำงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าหากว่าท่านท่านทำงานรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ท่านระวัง อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นหรือ อาจจะมีการอิจฉากันก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีปากมีเถียงในเรื่องของการงานงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำส่วนรวมนั้นย่อมจะมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินวันนี้ก็รู้สึกว่า จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านเคยรอคอยเงินอะไรในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะไม่ต้องรอคอยอีกต่อไป เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในวันนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรัก คนใคร่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านไปเจอเจอเนื้อคู่ ที่ไหนอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านก็ได้ในช่วงระยะนี้แต่ถ้าหากว่าท่านยังไม่เจอเจอท่านก็อยู่เป็นโสดไปก่อนจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านไปมีคู่หรือว่าไปมีคู่ครองในช่วงนี้อาจจะต้องลำบากหรืออาจจะต้องมีเรื่องมีราวกันก็ได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านยังไม่ค่อยสู้ดีในเรื่องของคู่รักคู่ครองในช่วงของเดือนนี้ในช่วงเดือนนี้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นผลสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านได้ในช่วงของเดือนนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในเรื่องของการงานการงานในช่วงนี้ท่านจะปวดหัวหน่อย จะมีทั้งงานหนักงานเบาและงานเล็กงานใหญ่เข้ามาหาท่านให้ท่านได้ทำ ท่านก็จะต้องรีบทำบางทีนั้นท่านจะทำไม่ทันงานเก่าก็ยังค้างค้างงานใหม่ก็เข้ามาอันนี้จะทำให้ท่านนั้นปวดหัวหรือว่าเดือดร้อนอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรท่านมีพรสวรรค์ท่านก็ทำได้และมีความสำเร็จที่ดีอีกต่างหากในช่วงของระยะเดือนนี้ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนั้นในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเขาจะให้คำปรึกษาหารือกับท่านท่านจะทำงานอะไรเขาก็จะให้ความคิดเห็นจะทำให้งานของท่านนั้นโดดเด่นและมีคนเชื่อถือในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารสำหรับท่านใดเกิดอยู่ในวันอังคารของเดือนตุลาคมไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนั้นดวงการงานของท่านถือว่าดีท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านเป็นคนเรียกว่าก่อสร้างหรือว่าชอบไปรับจ้างไปทำงานก่อสร้างด้วยตัวของท่านเองอันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากการเงินการทอง ก็จะมีการหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างก็จะเป็นการดีในเรื่องของการพูดการจาบางทีเขาพูดดีทำดีกับเราแต่ใจเขาก็อาจจะไม่ดีกับเราอันนี้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน เรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในช่วงของวันนี้ ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกานี้นั้น ดวงของท่านในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงาน การงานท่านอาจจะพบกับงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน โดยเฉพาะจะเป็นงานที่เริ่มต้น แต่ท่านก็ทำได้ดีท่านมีพรสวรรค์มีประสบการณ์อยู่แล้วจึงทำให้งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความสำเร็จลงได้ ในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านเคยให้ใครขอหยิบขอยืมไปแล้วในช่วงของวันนี้เขาอาจจะเอามาคืนให้ท่านท่านก็จะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรัก คนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดหรือว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว อาจจะมีคนต่างชาติเข้ามาผูกพันหรือว่ามาตีสนิทขอเป็นแฟนกับคุณก็ได้ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ของเดือนตุลาคมไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้นั้น ในเรื่องของการงานการงานนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่มีชื่อเสียงเข้ามาหาท่านท่านทำแล้วจะมีชื่อเสียงมีงานที่เรียกว่าโดดเด่นใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชมเจ้านายก็นิยมยกย่องท่านอยู่เสมอในเรื่องของการงานในวันนี้การเงินก็ดีท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกานี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธ ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงขยันหมั่นเพียรเพราะว่ามีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบาท่านก็จะต้องรีบสะสางแต่ท่านก็มีคนให้กำลังใจและมีลูกน้องบริวารคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะเอาใจดีก็ถือว่า เราจะทำอะไรปรึกษาหารือกันได้เขาจะให้ความคิดเห็นอีกต่างหากต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีตั้งแต่ ในเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกา ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในช่วงของเดือนนี้จะถือว่าในเรื่องการงานโดดเด่น ท่านจะทำงานอะไรก็จะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้นในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกา ชาวท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสทองของท่านท่านจะทำอะไรในเรื่องของการงานก็ดี การเงินก็มีตามมาเพราะฉะนั้นทั้งงานทั้งเงินในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนตุลาถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับ ท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ คนรักคนใคร่ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการยุแยงหรือว่ามีมือที่สามเข้ามาทำให้ตัวของท่านนั้น ต้องวุ่นวายเกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้แต่ถ้าหากว่าท่านใจหนักๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวท่านได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้าง ก็จะเป็นการดีต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของเดือนนี้กันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนั้นดวงของท่าน รู้สึกว่ามาแรงเข้มแข็งท่านจะทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นท่านจะค้าขายหรือว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้จะถือว่าดีดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นท่านจะเป็นคนอีกหนึ่งคนที่เรียกว่ามีเงินมีทองในเรื่องการเงินของท่านนั้นจะไม่สะดุดท่านจะทำอะไรก็จะมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในวันนี้เขาก็จะช่วยเราดีในเรื่องของการงานการเงินอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ให้ท่านจงเชื่อใจเขาไว้บ้างเขาเป็นคนที่เรียกว่าดูแลทรัพย์สินเงินทองแทนตัวเราเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเหลืออะไรเราก็ขอให้ท่านใจเย็นๆก็ไว้ท่านจะทำอะไรเขาก็ให้การปรึกษาหารือจึงทำให้ความรักของท่านนั้นมีความสุขยั่งยืนและถาวร ต่อมาเรามาดูใน ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกา นี่นั้นในเรื่องของการงาน การงานนั้นท่านต้องระวังไว้บ้างการทำงานเกี่ยวกับที่สูงที่ต่ำ หรืออาจจะทำอยู่กับเครื่องจักรเครื่องยนต์ในช่วงของเดือนตุลาไปหาเดือนพฤศจิกานี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวท่านได้บางทีท่านจะไม่ทันระวัง และ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ย่อมจะเกิดขึ้นได้ ถ้าหากว่าเราระวังในเรื่องการทำงานก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีนี่สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาในเรื่องของการงานการงานนั้นก็ถือว่าดีท่านทำอะไรก็มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ในช่วงของเดือนตุลาไปหาวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกาการเงินของท่านนั้นจะแลดูดีจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นไม่มีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้น การทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีคนรักคนใคร่ก็ดี ในช่วงนี้เขาก็ไม่มีอะไรเอาจะเอาอกเอาใจเราทำอะไรก็ให้การปรึกษาหารือเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำเดือน ตั้งแต่เดือนตุลาไปถึงวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนี้นั้นถ้าหากว่าท่านจะหยิบจับทำอะไร ทั้งเจ็ดราศีหรือว่าทั้งเจ็ดคนที่เกิดมานี้ก็ขอให้ทุกท่าน ต้องจงตั้งใจทำและจะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวท่านอย่างดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ถ้าหากว่าท่าน ใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ท่านกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่เราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคยครับสวัสดี